ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้มาแล้วนะคะกับกิจกรรมวันเกิดของน้องเสี่ยวอู่นะคะ ซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่เรารอคอยเหมือนกันนะ เพราะเนื่องจากมันมี skin มาใหม่ด้วย แล้วก็อีกอันนึงค่ะที่รอมากๆเลย แต่สุดท้ายอันนี้ก็ยังไม่เห็นว่ามันจะมาขายสักทีนะคะ นั่นก็คือ ช่องเอฟเฟกต์ตรงนี้นะคะ ที่เป็นดอกฤดีอาวรณ์ตรงนี้ไม่มาสักที คือฉันอยากจ่ายเงินแล้ว คือถ้ารอบนี้มันมา แล้วมันแบบได้จ่ายเงินอะเอาจริงก็ยอมนะเว้ย คือเมื่อไหร่จะมาหรอสิ่งนี้ จนแบบเกมครบรอบ3ปีก็แล้ว มันยังไม่มาเลยอะ แต่เป็นว่าตอนนี้สิ่งที่มานะคะ ก็คือเป็นวงล้อโรยราอันนี้ค่ะ เป็นน้องสบู่ชุดนี้ skin ตัวนี้เลย กิจกรรมมีทั้งหมด 14 วัน ซึ่งมี 2 กิจกรรมนะ กิจกรรมที่ได้ skin ของน้องไม่ใช่ 14 วันอันนี้นะคะ แต่มันคือบุปผาเร่ร่อนค่ะ มันคือตัวนี้ Happy Birthday น้องนะคะ กิจกรรมมีทั้งหมด 3 วันด้วยกัน เติมเงินรายวันนะคะ รับ 100 เติมเงินรายวัน 160 บาท หรือว่า 179 เหรียญเทพสมุทรนะคะ ก็นี่เลยรับการ์ดใบนี้ไป 3 ใบ ซึ่งหลินจะขอคำนวณตัวนี้เอาไว้อยู่ใน step ของฟรีตรงนั้นด้วยอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปคำนวณพร้อมกันว่าไอใบตัวนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะ ก็คือเอาตัวนี้ละกันตัว 3 วันนี้ก่อนนะ จุกๆเลย 3 วันนี้ที่จะได้รับ skin ของน้องเสี่ยวอู่นะคะ คือแพ็คนี้ โอ้โห เฮ้ย มันน่ารักมากเลยนะ แต่ skin น่ากลัวหมายถึงว่าการันตีได้น่ากลัวมาก การันตีนะคะอยู่ที่ 480 ค่ะ ซึ่งระหว่างทางตรงนั้นจะมีวงแหวนสัตว์ร้าย 20 ครั้งได้ 1 วง ก็จะเป็นวงแหวนตัวนี้ค่ะที่มาใหม่วงแหวนของสายควบคุม ตัวนี้ทำอะไรได้ดีไหม บอกเลยว่าก็ดีมากๆโคตรๆเหมือนกัน หลังจากที่ฝ่ายเราใช้ skill วิญญาณโจมตีจะติดสถานะพิษเถาวัลย์1ขั้น แก่เป้าหมาย จะคงอยู่ตลอดไปเลยนะคะ แต่ละชั้นจะเพิ่มความเสียหาย ขั้นสุดท้ายคือ 1% สูงสุด 30 ชั้นเท่ากับ 30% ศัตรูแต่ละคนเนี่ยจะถูกติดสถานะนี้เพียง 1 ครั้งในแต่ละ turn นะ หากผู้ใช้ skill วิญญาณเนี่ยได้เปิด โดเมนหรือว่าอาณาเขตก็จะติดสถานะอันนี้เพิ่มอีก1ชั้น คือมันจะติดสถานะครบ 30 ชั้นเร็วขึ้นน่ะ ซึ่งแหวนวงนี้ก็ให้อาอินใช้นะคะ เท่าที่ดูนะ แต่ละชั้นของอันนี้นะคะ damage จะเพิ่มขึ้นจาก 1% เมื่อกี้เป็น 2% กลายเป็น 3% แล้วก็ 200,000 ปีนะคะ คือเมื่อฝ่ายเราเปิดโดเมนหรือว่าอาณาเขตจะติดสถานะนี้ แก่ศัตรูทั้งหมดทันที ทุกครั้งที่ฝ่ายเรานะคะ เปิดอาณาเขตหรือว่าโดเมนเนี่ยที่แตกต่างกัน ผลของพิษเถาวัลย์ก็จะเพิ่มความเสียหายขั้นสุดท้ายเพิ่มขึ้นถึง 10% ด้วยกัน โห เยอะมากนะ สูงสุด 60% คือจาก 1% อะ 200,000 ปี 16 วงนะคะ ใครที่อยากรู้ 200,000 ปี 16 วง 100,000 ปีคือใช้เพียงแค่ 6 วงเท่านั้น เดี๋ยวดิจะคำนวณ 6 วงก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปคำนวณเป็น 16 วงนะ ส่วนใครทำถึง 200,000 ปีแล้วจะทำเป็น 400,000 ปีก็คือต้องไปฟิวชั่นกับแหวนพิเศษอันอื่นแทน ซึ่งแหวนพิเศษก็จะเป็นพวกแหวน 5 แหวน 6 ในป่าชิงโตะเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งก็ไม่แน่ใจว่ามันฟิวชั่นกับอะไรนะคะ 400,000 ปีคือทุกๆพลังจิตเริ่มต้น 100 เนี่ยชัดเลยแปลว่าให้ตัวละครที่ passive ของมันทำงานเกี่ยวกับพลังจิต ปีปีตง อาอิน น้องผีเสื้อปีศาจ อะไรอย่างเงี้ยที่ใช้พลังจิตอะใส่ได้หมดเลยกับแหวนวงนี้นะคะ ผู้ถือครองนะที่มี 100 หน่วยเนี่ยทุกๆ 100 หน่วย จะเพิ่มผลของพิษเถาวัลย์ความเสียหายขั้นสุดท้าย 2% สูงสุด 50% หากผู้ถือครองมีพลังจิตเริ่มต้นสูงสุดในฝ่ายเราด้วยนะ พิษเถาวัลย์จะซ้อนทับถึง 30 ชั้น แล้วก็ผลของการเพิ่มความเสียหายขั้นสุดท้ายจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า เยอะมาก เยอะมากๆ คือปกติก็เยอะอยู่แล้ว ยังจะขึ้นเป็น 2 เท่าอยู่เหอะคือเท่าเท่าขึ้นไปเลยอะก็แต่ราคาก็จุกๆอยู่เหมือนกันนะ ราคาถือว่าจุกอยู่เหมือนกัน มีอันนี้เป็นกระดูกเฉพาะนะคะ รู้สึกว่าการันตีอยู่ที่ไม่เยอะนะ 80 การันตี 80 ค่ะ ได้กระดูกของน้องเสี่ยวอู่เป็นส่วนอกเป็นแบบดั้งเดิมนะ ใครที่อยากได้ฟิวชั่น ฟิวชั่นจะอยู่ที่100 หรือว่า อ๋อ 340 เลย 340 เลยค่ะ ที่เป็นกระดูกฟิวชั่นอะอันนี้เลือกกระดูกเกาะ เลือกกระดูกเกาะคือไอตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่อะมันเป็นกระดูก 40,000 นะ แล้วก็นั่นแหละ skin น้อง 480 นะ แต่กิจนี้ทุกๆการเปิดนะคะ เปิด 10 ใช้ 8 ใบเท่านั้น ฉะนั้นถ้าเรานับจริงๆอ่ะ มันคือเปิด 20 ครั้งใช้จริงๆ 16 ใบ ส่วนกระดูกเฉพาะเสี่ยวอู่ตัว 80 นี้เหมือนกัน ก็เปิดจริงๆ 80 ครั้ง แต่ใช้ใบจริงๆคือ 64 ใบ แล้วก็ 340 ครั้ง ใช้ใบจริงๆอยู่ที่ 272 ใบ 480 ครั้งใช้ใบจริงๆอยู่ที่ 384 ใบ จำกันไว้นะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ ไป เดี๋ยวเราไปคำนวณกันเลย อย่าลืมนะในการเปิดจะมี step ข้างล่างด้วย เราก็มารับเรื่อยๆด้วยนะคะ step เนี่ยเปิด 20 ครั้งได้ 2 ใบ 40 ครั้ง 2 ใบ 60 ครั้ง 2 ใบได้ หัวใจของอาอินไปเปิดค่าสายใยด้วย 85 ได้ 3 ใบ 120 จะได้ต้นไม้มา 1 วงนะคะ แล้วก็ได้นี้ 3 ใบ 160 ได้ 4 ใบ 210 ได้ 4 ใบ พร้อมกับกระดูกเฉพาะส่วนแขนที่เป็นดั้งเดิม โอเค เดี๋ยวเราไปคำนวณ ตัวเบื้องต้นอันแรกกันก่อนคือ 6 วงแรก แต่ก่อนไป 6 วงแรกเดี๋ยวขอเป็นรายประจำวันก่อนละกัน เพราะว่ารายประจำวันมันได้การันตีแน่นอนเลยคือ 4 วง ถ้าแบบการันตีเลยนะ ก็คือรายวันจะมีแพ็คอยู่ทั้งหมด 3 แพ็คด้วยกัน มี 19 บาท 69 บาท แล้วก็แพ็คเพชร 19 บาทคูณ 3 วันจะเท่ากับ 57 บาท 69 บาทคูณ 3 วันเท่ากับ 207 บาท 2 แพ็คนี้รวมกันราคารวมจะอยู่ที่ 264 บาท แล้วก็ใช้เพชรตรงนี้เพิ่มอีก 3,000 เพชร เพราะกิจกรรมมี 3 วันนะ ใช้เพชรเพิ่มอีก 3,000 เพชร ซึ่ง 3,000 เพชรตรงนี้ใช้จริงๆแล้วอ่ะจะเหลืออยู่แค่ 1,700 กว่าเพชร เพราะว่าเราเอามาลบหักล้างกับตัวนี้ที่เราได้คืนกลับมานะ เนี่ยมันได้คืนกลับมาในแต่ละวัน ตามแพ็ค 19 บาทกับ 69 แปลว่าใช้เพชรจริงๆอ่ะอยู่ที่ 1,700 ทั้งหมดนี้นะคะจะได้ ใบนี้ในการเปิดทั้งหมด 69 ใบ 69 ใบกลับมาที่ตัวนี้อย่างที่บอก 16 ใบได้ 1 วง 16 คูณ 4 วงเท่ากับ 64 ใบ ก็เท่ากับ 64 ใบอะได้การันตีแน่นอน 4 วง เราจะเหลือใบนี้เก็บไว้อยู่ตรงนี้เหลืออยู่ 5 ใบ ใครที่มองว่าโอเค ถ้าเติมแค่รายวันแค่นี้แล้วพอแล้วอะก็พอแล้วหยุดที่ 4 วงตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าใครอยากจะไปถึงแสนปีตั้งต้น ขาดอีกเพียงแค่ 2 วงเท่านั้น ให้เรา กลับมาที่ตัว 179 บาท ตัวนี้เราจะได้มาอีก 10 ใบ แล้วก็ได้แหวนพูดด้วย 2 วง คือคุ้มนะ ตอนแรกหลินว่าจะเอาอันนี้ แต่ว่าไปเอาแหวนพูดน่าจะคุ้มกว่า เพราะสุดท้ายตอนแรกก็คิดกันอยู่ว่า กิจกรรมแหวนพูดอะค่ะ ที่ ตัวเนี้ย หลินว่าหลินจะซื้อ 888 เพชร อันเนี้ยดีไหม ก็รู้สึกว่าโอเค งั้นไปเอากิจน้องเสี่ยวอู่คุ้มกว่านะ ซึ่งพอซื้อแพ็ค 179 เมื่อกี้เราจะได้รวมกลับมาเป็น 15 ใบใช่ไหม 15 ใบนี้แปะไว้ตรงนี้นะ สมมุตินะ มันแปะไว้ 15 ใบนะคะ ตอนเมื่อกี้อ่ะ เราทำการเปิดทั้งหมดการันตี 4 วง สมมติกรณีคนที่การันตี 4 วงนะ มันจะเปิดมาจนถึง 80 ครั้งตรงนี้ มันยังต้องเปิดไปอีก 10 ครั้ง เพื่อให้เป็น 85 เพื่อรับกล่องฟรีอันนี้ ให้เราเสียไปอีก 8 ใบ เมื่อกี้มี 15 ใช่ไหม ลบออกไป 8 ใบ มันจะเหลืออยู่ 7 ใบ ตรงนี้จะเหลืออยู่ 7 ใบ แล้วเรามารับกล่องข้างล่างตรงนี้เพิ่มค่ะ เป็น 2 ใบ 2 ใบ 2 ใบ แล้วก็ 3 ใบ 7 บวกกับ 3 2 2 2 จะเท่ากับ 16 ใบ ซึ่งเมื่อกี้ที่เราทำการเปิด 10 ใบอ่ะ มันแปลว่ายังสมมติเรายังไม่ออก ถูกไหม ยังไม่ออกแหวนวงที่ 5 ก็แปลว่าไอ้ 16 ใบรอบเนี้ยที่เราจะเปิดอ่ะ อย่างน้อยอ่ะ มันได้แน่นอน 1 วง เท่ากับได้ละวงที่ 5 วงที่ 6 เนี่ย เรายังขาดอีก 8 ใบ ยังตามกันทันไหม มันยังขาดอีก8ใบเพราะเราเปิด10ใช้8ไอ้8ใบเนี้ยเราจะหาจากไหน8นี้นะคะ คือตัวนี้ บุปผาเล่ร่อน ที่หลินบอกว่าเติมวันละ179บาท3วันน่ะ มันจะได้ตัวนี้มา3ใบ3ใบ3ใบครบ3วันจะได้เท่ากับ9ใบ เท่านี้แหละ เราก็เอา9ใบเนี้ย กลับไปเปิดตัวนี้ ก็จะได้พอดีเลย6วง ซึ่งงบประมาณทั้งหมดที่เราจะเสียนะคะ ก็คือ 179 บาทกับ 19 บาทซื้อทุกวัน แล้วก็ 69 บาทซื้อทุกวัน ราคางบประมาณจะอยู่ที่ 443 บาท แล้วก็เพชรที่ใช้จริงๆอ่ะ ก็คือแค่ 1,700 ถึง 1,800 เพชรเท่านั้น เพราะว่าเราได้เพชรคืนจากตรงนี้กลับมา อันเนี้ยมีเท่านี้เลย อย่าลืมรับของแล้วก็ออกไป รับข้างหน้าเติมรายวันอะไรให้มันครบให้เรียบร้อย เฉลี่ยการเติมเหรียญเทพสมุทรไป หรือถ้าไม่เฉลี่ยเติมเหรียญเทพสมุทรจะซื้อแพ็คอื่นก็ได้แล้วแต่นะคะ เพราะไม่รู้ว่า แพ็คสเตล่าจะมีอะไรลดราคาให้เราหรือเปล่า อาจจะราคาถูกกว่านี้ก็ได้นะ โอเค คราวนี้ 100,000 ปีเมื่อกี้คือจบไปแล้ว 100,000 ปีแบบ 6 วง ราคางบอยู่ที่ 400 กว่าบาท ตรงนั้นขอจบปึ้งไว้ก่อนนะ ต่อไป 200,000 ปี เราต้องได้อีก 10 วง ซึ่งคิดง่ายๆเลยก็คือ 10 วง ถ้าวงละ 16 ใบ จะเท่ากับใช้ใบทั้งหมด 160 ใบ นะ 160 ใบก็จริง แต่เราทำการเปิดไปทั้งหมด 200 ครั้งนะ เราเปิดไป 200 ครั้ง ซึ่ง 200 ครั้งตรงนั้นน่ะ ถ้านับต่อจากไอ้ 90 อ่ะ มันก็อยู่ที่ประมาณเนี้ย ซึ่งมันจะได้สเต็ปฟรีใบนี้มา 3 ใบ 4 ใบ แล้วก็ 4 ใบ ซึ่งตรงเนี้ย เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน เพราะยังไงก็แล้วแต่ต่อให้ได้สเต็ปฟรีข้างล่างเมื่อกี้ยังไงก็แล้วแต่อะ แพ็คที่เราต้องซื้ออ่ะ ก็คือ 3 แพ็คนี้ค่ะ 329 579 แล้วก็ 1120 3 แพ็คนี้คือซื้อแบบเหมาเลย เราจะได้เป็น 14 บวก 18 2 รอบ บวก 28 2 รอบ จะได้ใบมาทั้งหมด 106 ใบ ราคาจะอยู่ที่ 3,727 บาท 3,700 นะ 3,700 จะได้มา 106 ใบ แล้วที่เหลือที่ยังขาดอยู่อ่ะ ให้มาซื้อเป็นตัวนี้ มันจะขาดอยู่ 54 ใบ ซึ่ง 54 ใบตรงเนี้ย เราค่อยๆซื้อลบออกไปเรื่อยๆ เพราะว่าเรามีได้สเต็ปฟรีข้างล่างตรงนี้อย่างที่บอกเนี่ย 3 ใบ 4 ใบ แล้วก็ 4 ใบตรงนี้ค่อยลบออกนะคะ ซึ่งอาจจะซื้อจริงๆอยู่ที่แค่ สมมติ 54 ใบ ลบออกไป4ลบออกไป4แล้วก็ลบออกไป3อ่ะ 4,300 ใช้เพชรอีก 4,300 เพชร เพื่ออันเนี้ยการันตีเอาแบบการันตีเลยนะ คือ 160 ใบ 3 แพ็คนี้ 160 ใบ แล้วจะได้ วงแหวนมาทั้งหมด 16 วง 200,000 ปี จบปึ้ง งบประมาณที่คุณเสียไปนะคะ ก็คือทั้งหมด 3,700 บวกกับตั้งต้นตอนแรกเมื่อกี้คือ 400 กว่าบาทก็ประมาณ 4,000 นิดๆ 4,000 นิดๆ โดยเพชรตรงนี้ 4,000 กว่าเพชรที่คุณเสีย ถ้าคุณไม่มีเพชรตรงนี้ สามารถมาเป็นร้านเติมเงินตรงนี้ก็ได้ อาจจะเติมแพ็ค 729 บาทตรงนี้เพิ่มเข้าไปก็ได้นะคะ อ่ะ ต่อไป น้อง รอบแรกที่เราเปิดไปอ่ะคือการันตี 6 วง เท่ากับว่าเอาง่ายๆเลยก็คือ 6 คูณ 20 เนี่ย มันเท่ากับ 120 ครั้ง รอบที่ 2 คืออีก 10 วงก็คือ 200 เท่ากับเราเปิดไปแล้วทั้งหมด 320 ครั้ง 320 ครั้งก็คือได้มา 16 วง ใช่ไหม 320 ครั้งได้มา 16 วง งบประมาณอยู่ที่เกือบ 4,000 4,500 5,000 ประมาณนี้ ยังไปไม่ถึง 340 ที่เป็นกระดูกฟิวชั่นของน้องเซอูเลยอะ แล้วไหนจะแบบ skin ของน้องอีกอะ อ่ะ เผื่อใครอยากจะรู้ skin ของน้องแล้วกัน 480 ครั้งนี้ skin ของน้องในการเปิดทั้งหมด 480 ครั้ง 384 ใบ ราคางบประมาณอยู่ที่เท่าไหร่ ปะ ถ้าเอาแบบคิดเป็นใบก่อนนะ 19 69 179 500 4 แพ็คบนน่ะ เราได้ตั๋วใบมาทั้งหมด 79 ใบ 79 ใบนี้หลินเอาไปบวกกับตัวนี้อีก 9 ใบ จะเป็น 88 ใบ แล้ว 88 ใบนี้เสร็จปุ๊บหลินเอามาบวกข้างล่างตรงนี้ทั้งหมดเลยจนถึง step 210 ซึ่งข้างล่างเนี้ย step รวมทั้งหมดอะมันได้ใบฟรีมา 20 ใบ จะเท่ากับ 108 ใบ 108 ใบเสร็จปุ๊บ ให้กลับมาที่แพ็คโปรโมชั่นด้านล่างที่เหลือก็คือ 108 บวก 14 บวก 18 2 ครั้ง แล้วก็บวก 28 ตัวนี้บวก 28 2 ครั้ง จะเท่ากับ 214 214 เอาไปลบกันกับ 384 ใบที่เท่ากับการันตี 480 ครั้ง เท่ากับขาดอยู่อีก 170 ใบ 170 ใบก็เอาง่ายๆเลยอะว่าเป็น 20 ใบตรงนี้ 20 ใบตรงนี้ ที่เป็นเพชรคือ 2,000 เพชร แล้วก็ตัวนี้อีก 3 แพ็ค 2,303 แพ็ค 150 ตั๋ว คือขนลุกเลยนะ ตอนนี้ขนลุกขนชันไปหมดเลย เอาแบบบวกราคาน้องเลยนะ ชุด skin น้องนี้นะคะ 2,300 บวก 2,300 บวก 2,300 บวก 1120 บวก 1120 บวก 579 579 329 แล้วก็บวกแถบข้างบนตรงนี้นะ 19 69 179 คือ 443 บาท ราคา skin ของน้องเสี่ยวอู่แบบการันตีอยู่ที่ 11,070 บาทจ้า skin น้องแพงไปไหน skin น้องจะแพงไปไหน มีคนเปิดได้ 40 ใบนะ มีคนเปิดได้ skin น้อง 40 ใบ ซึ่งบอกเลยว่า หลิน หกวง <laughs> 6 วงแล้วพอ จบ แค่นี้แหละนะ หลินเอาแค่ 6 วงค่ะ ก็คือสอย 19 69 79 179 แล้วก็ 500 4 แพ็คบน แค่นี้ แล้วก็เติมวันละ 179 บาทไป 3 วันนะ ที่ต้องทำ <sighs> แค่นี้เลย แล้วเดี๋ยวเรื่องเพชรเราค่อยมาว่ากันอีกทีแล้วกันว่าหลินอยากจะเจียดเพชรอะไรเพิ่มเติมในวันนั้นอีกไหม ซึ่งเอาจริงว่าก็ถามว่าเสียดายไหม ก็เสียดาย เสียดายทั้ง skin แล้วก็เสียดายอกฟิลน้องด้วย อกฟิลน้องยังไม่ได้เลยอะ มีอันนี้ด้วยนะเหวเนี่ย จิตเทพฟ้าโปร่งตัวนี้ช่วยให้ damage ฝ่ายเราเพิ่มขึ้น 200% จิตเทพฟ้าโปร่งรู้สึกจะอยู่ ตรงกลางแม่เจ้า ตรงกลางเป็นของที่แพงอยู่แล้วอะต้องทำใจหน่อย ไม่งั้นรอ rerun ก็ได้ค่ะ รอ rerun ก็ได้ ใครยังไม่เคยเปิดระบบนี้เลย ปกติมันจะเปิดตอนบททดสอบเทพนะคะ บททดสอบเทพจะอยู่ไอ้ตรงตัวข้างๆ ข้างๆเนี่ย มันเป็นปีปิตงอะแต่อยู่ที่ว่าเราเลือกเทพอะไรมา ของหลินเลือกเป็นลากสอน เงาลากสอน ซึ่งก็ถ้าคนอื่นเลือกเป็นเทพอื่นเขาก็คงยืนอยู่ตรงนี้แหละนะ บทที่3 บทที่4อะประมาณเนี้ย มันถึงจะเปิดตัวกระดูกเทพแต่ละแมปที่มันเพิ่มขึ้นมาให้เราไปล่ากระดูกเพิ่มด้วยนะ โอเค เดี๋ยวก่อนไปก็ขอกรุบกรุบกันซะหน่อยนะกันนะ กรุบกรุบซะหน่อย ซื้อเป็น 19 นะ 19 69 แล้วก็แพ็ครายวันเบื้องต้นเอาไว้ก่อน ทริคของเราเริ่มต้นเลยก็คือไม่มีการเติมเงินใดๆทั้งสิ้นนะคะ ให้กดเปิดกันเองด้วยดวงและสัญชาตญาณตัวเองก่อน <laughs> ไป ตกใจ ตกใจ ตกใจกันไปหมด ชื่อเงียบกิ๊บ โอเค สักทีซิชื่อแดงกิฟต์เซตเรื่องวงแหวนสัตว์ร้าย เอาว่า การันตีไง การันตีวงที่1นะ การันตีวงที่1 เพราะว่ามันเปิด 20 ได้1 16 เนี่ย 16 แรก นะ แล้วก็รับ โอเค อีกสักที ชึบ เงียบกิฟ ครับผม ก็ประมาณนี้แหละ ค่อยๆเปิดกันไปละกัน เฮ้อ skin น้องอะเนาะ มีคนเปิด 40 แล้วได้เลยนะ ก็เดี๋ยวหลินซื้อๆไว้ก่อน แล้วเดี๋ยววันสุดท้ายอาจจะไลฟ์แล้วเปิดพูดคุยกันอีกที เพราะว่ากิจมีเพียงแค่3วันเท่านั้นเนาะ ส่วนอันนี้เป็น ได้จาก ซื้อแพ็คก็ได้ จะซื้อแพ็ค 19 บาทก็ได้คุ้มค่าเหมือนกัน ซื้อปุ๊บเนี่ยจะได้เพชรคืนกลับมาด้วย แนะนำว่า 19 บาทซื้อไว้ 69 บาทไม่ไหวไม่ต้องซื้อ 179 ไม่ต้องซื้อนะคะ ถ้าไม่ไหว ตัวนี้ 300 จะซื้อไหม แล้วแต่ถ้ารีบก็ซื้อ ถ้าไม่รีบก็ไม่ต้องซื้อเช่นเดียวกัน นอกเหนือจากนั้นตัวนี้ยังได้จากกิจกรรมของน้องด้วย กิจกรรมฉลองวันเกิดของน้องนะคะ กิจกรรมทั้งหมด7วัน ค่อยๆล็อกอินสะสมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะได้ข้างล่างตรงนี้มาเพิ่ม นะ อันนี้ใช่ มันเป็นตัวแรกนะ อันแรกเนี่ยได้กรอบเฟรม อันที่4ได้เป็นวงแหวนค่ะ ใครตามหากันอยู่ วงแหวนที่สามารถทำแหวนแสนปีรายอาทิตย์ได้1วง รายอาทิตย์ได้1วง แสนปีทำขึ้นได้เลย แล้วก็จะเป็นตัวนี้ได้เป็นกระดูกธรรมดาเนาะ สเต็ป 1,600 จะได้เป็นเอาไปอัพค่ะ อัพตัววงแหวนได้ รู้สึกจะตัวนี้นะ อัพห่วงอะ ห่วงวงแหวน เพราะว่าผลของมันอยู่ที่1แดงปะเมื่อกี้1แดงนะ 1แดงถึงจะสามารถทำแหวนแสนปีได้อาทิตย์ละครั้ง นี่ ตัวนี้ตั้ง 3,400 เนี่ย แต่ก็ลองทำกิจกรรมเรื่อยๆไปดูอะ ลงและร่วมกิจกรรมทุกอย่าง ทั้งกิจกรรมกิจกิล กิจกรรมรายประจำวันอย่าลืมเลยนะคะ ค่อยๆทำแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูทีก็ได้ว่าวันสุดท้ายมีอะไรที่เราพอจะแบบ ซื้อเพชรเพิ่มหรืออะไรซื้อรอบเพิ่มได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ค่อยๆลองดูแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ แม้ว่า skin เราณตอนนี้จะยังไม่ได้ ก็เดี๋ยวรอดูตอน rerun ในอนาคตอีกทีแล้วกัน rerun อนาคตน่าจะมีกลับมาให้เราแหละนะ อย่างน้อยก็ ใช้ตัวน้องนานๆไปก่อน <laughs> สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย ฝันดีกันล่วงหน้า หวังว่าคลิปนี้จะช่วยทุกคนเกี่ยวกับเรื่องการคำนวณวงแหวนแต่ละวงได้เนาะ ใครมีงบประมาณเท่าไหร่ก็เท่านั้นเนาะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บายจ้า ฝันดีล่วงหน้าครับ